สวัสดีครับอยู่กับผมครับอาจารย์ Surachai ครับวันนี้เรามาทำวาฟเฟิลนมฮอกไกโดกันนะครับก็ผสม แป้งเข้ากับน้ำนะครับหลังจากนั้นก็ นำมาใส่พิมพ์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้แบบใช้เตาแก๊สนะครับ ตอนนี้เราก็นำ วาฟเฟิลนมที่เราผสมน้ำแล้วนะครับเทใส่พิมพ์นะครับ นะครับพอใส่พิมพ์ให้หมดเลยนะครับเทลงไปเลยนะฮะเทลงไปให้หมดเลยนะครับ แป้งวาฟเฟิลนมฮอกไกโดชนิดนี้เนี่ยนะครับเป็นแป้งสำเร็จรูปนะครับที่เขาทำการผสมน้ำตาล มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำใส่พิมพ์นะครับแล้วก็ใช้เตาแก๊สนะครับเดี๋ยวเราก็จะพลิกไปพลิกมานะครับ ตอนนี้เราเริ่มได้กลิ่นหอมนะครับของวาฟเฟิลนมฮอกไกโดเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้เริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับตอนนี้ เพียง 2-3 นาทีนะครับวาฟเฟิลก็ สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทานกับ กาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ